สวัสดีครับผม ร้านบังดุลนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวชุดพร้อมต่อไก่ป่านะครับ ชุดพร้อมดักนั่นเองนะครับ ชุดพร้อมดักนี่ยังไง คือมันมีอุปกรณ์ครบชุดเลย แล้วก็เราต้องมีไก่ต่อแค่หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ซื้ออุปกรณ์ชุดนี้ไปนะครับ ก็ไปต่อได้เลยนะครับ ไปต่อได้เลย อุปกรณ์พร้อมต่อเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูเซตแรกกันนะครับ เซตแรกนะครับจะมีบ่วงผีเสื้อนะครับ บ่วงผีเสื้อเนี่ย20 หลัก 40 บ่วง พันหลักเรียบ พันหลักสีใบไม้แห้งนะครับ หลักสแตนเลสกาวาไนท์นะครับกาวาไนท์ สำหรับดินแข็ง ดินหิน ไม่งอไม่คดนะครับ พันหลักเรียบห่วงทองเหลืองเลข 8 ต่อสายเอ็นแบบมีห่วงตัวล็อกนะครับ ต่อสายเอ็นแบบมีห่วงตัวล็อกนะครับ เซตที่ 1 จะมีบ่วงผีเสื้อนะครับ หลักไก่หนึ่งอันนะครับ หลักไก่หัวไม้นะครับ หัวไม้หลักสแตนเลสหัวไม้ หลักสแตนเลสหัวไม้หนึ่งอันนะครับ ตอดเป่าเสียงตัวเมีย หนึ่งอันนะครับ เชือกผูกขาไก่แบบถักหนึ่งเส้น กระเป๋าใส่ไก่ หนึ่งใบนะครับ กระเป๋าใส่ไก่ต่อหนึ่งใบนะครับ มี 5 ชิ้นนะครับ จะมี 5 ชิ้นบ่วง หลักตอดเชือก กระเป๋ามี 5 ชิ้นนะครับ เซตที่1นะครับ เซตที่ 1 จะมี 5 ชิ้น ส่วนเซตที่ 2 ก็เหมือนกันนะครับ จะมี 5 ชิ้นเหมือนกัน มีกระเป๋า มีหลัก มีตอด มีเชือกนะครับ แต่ว่ามันแตกต่างแค่บ่วงนะครับ บ่วงดักจะเป็นบ่วงเดียวนะครับ บ่วงเดียว 31 หลักนะครับ พันหลักเรียบ สีใบไม้แห้ง หลักกาวาไนท์ ห่วงเลข 8 ทองเหลือง ต่อสายเอ็นระบบตัวล็อกขานะครับ เซตที่ 1 กับเซตที่ 2 นะครับ ใครสนใจเซตไหนหรือว่าอุปกรณ์ชิ้นไหนก็สอบถามได้ครับร้านบังดุล มีหลายแบบให้เลือกนะครับ ชุดพร้อมต่อนะครับ ชุดพร้อมดักไก่ป่าสนใจโทร 0937730398 นะครับ หรือว่าจะเข้าไลน์ก็เบอร์โทรเลยนะครับ ใส่ช่อง ID นะครับ ใครสนใจก็ลองมาติดตามติดต่อได้นะครับ ครับ สวัสดีครับผม